โยโย่เอฟเฟกเกิดจากอะไร กินก็น้อย อดอาหารก็แล้ว ทำไมน้ำหนักเด้งกลับมา มาฟัง 3 สาเหตุนี้ค่ะ กล้ามเนื้อน้อยลง การอดอาหารกินน้อยทำให้ร่างกายเผาผลาญกล้ามเนื้อมากขึ้น กล้ามเนื้อเผาผลาญพลังงานมากกว่าไขมัน กล้ามเนื้อน้อยลงการเผาผลาญแย่ลงค่ะ ร่างกายเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน หรือเรียกว่า save mode ค่ะ ก็คือร่างกายก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมของเข้าน้อยลงก็เลยเก็บ เลือกที่จะเก็บไขมันค่ะ การเข้าโปรแกรมอะค่ะ ถ้าโปรแกรมนั้นๆมันไม่สามารถอยู่เป็นไลฟ์สไตล์เราได้ การลดที่ดีคือการที่สามารถอยู่กับระดับน้ำหนักนั้นไปได้อีก 6 เดือน 2 ปี 5 ปี ซึ่งแปลว่าก็ต้องเป็นไลฟ์สไตล์ที่คุณสามารถที่จะอยู่กับสิ่งนั้นได้ แต่หลายคนตอนเข้าโปรแกรมแล้วไปลดแคลอรี่มากๆอะค่ะ ก็อดเยอะมาก พอออกจากโปรแกรมก็กลับมากินเหมือนเดิม น้ำหนักก็ขึ้น ได้หลายๆครั้งอะค่ะ กล้ามเนื้อมันก็ไม่กลับมา ไขมันมากขึ้น หรือบางทีก็น้ำหนักมากขึ้นกว่าเดิมด้วย วิธีแก้นะคะก็คือการเพิ่มกล้ามเนื้อนะคะ ก็คือการกินโปรตีน และการออกกำลังกายแบบ weight training และทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ เน้นใยอาหารนะคะ ไขมันที่ดีแล้วก็โปรตีน ถ้าสนใจสูตรการลดแบบไม่โยโย่พิมพ์สนใจแล้วทักมาคุยกันได้นะคะ